ตอนแรกอยากได้รถแบบรถกระบะผ่อนประมาณ 5-6 พันใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
เนาะ5-6 พันรถคันนี้ปีใหม่ไม่50,000ไม่น้อยมากเนาะอันนี้ค่อนข้างที่จะถูกใจเลย
ดูมา2-3 ล้านแต่ก็ไม่ถูกใจเท่าไหร่
ไม่ถูกใจเนาะแล้วได้ปรึกษากับที่นั่นไหมคะได้ปรึกษากับเต็นท์นั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างไหมคะพี่
ปรึกษาอยู่แต่ว่ามันยุ่งยาก
อ๋อยุ่งยากเหรอมาหาหนูก็ว่าหนูก็คือจัดการให้ทุกอย่างเลยเนาะไม่ต้องแบบว่าเอกสารขาดตรงไหนหนูก็ช่วย support ให้
ก็บริการดีครับก็คอยช่วยเหลือตลอดให้คำปรึกษา ทุกอย่างครับ
คืออันดับแรกเราจะประเมินในเรื่องของเอกสารให้ก่อนเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ได้แบบเสียเวลาในการที่จะมาจัดไฟแนนซ์เนาะให้แบบจบภายในวันเดียวให้ลูกค้าเสียเวลาแค่วันเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ใช้เวลาเนาะใช้เวลาภายใน3 วันค่ะเขาอนุมัติมาแล้วใช่ใช้เวลาไม่นานเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้รับรถที่ถูกใจแล้วก็ได้รับรถแบบเร็วๆอ่ะเพราะว่าเขาก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เนาะ เพราะว่าพี่เขาก็อยากได้รถ สำหรับวันนี้นะคะวิวก็ขอบคุณพี่นพมากนะคะที่ไว้วางใจให้วิวได้ดูแลเนาะได้รับรถสวยๆกลับบ้านไปเลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่อยากซื้อรถคนเดียวไม่อยากกู้ร่วมไม่อยากค้ำถึงอายุงานไม่ถึงปีก็ซื้อรถกับวิวได้นะคะพี่สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0982769245 โทรปรึกษาวิวได้ตลอดนะคะพี่สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ